น้ำจิ้มวัดดวง มาดูซิโชคชะตาจะให้เราจิ้มอะไร เบอร์1จิ๊กโชว์เบอร์2กาแฟดำ เบอร์3น้ำเฉาก๊วย เบอร์4โคคาโคล่า
โอ้ว้าว
เบอร์5น้ำปลา และเบอร์6ซอสเทริยากิ
น่าจะรอดแค่1กับ6ครับ
ตาที่แล้วฉันแพ้ตาแกก่อน
1กับ6
อะไรวะ
น้ำปลายกไปจิ้มอย่างนี้เลยจุ่มเลยจุ่ม
กลิ่นไหม <laughs> เค็มเกิน
อุ้ยเค็มจนหน้าสั่นเลยอะ
6เทริยากิ จุ่มเลยเยอะแยะแค่นี้ก็พอแล้วพี่
น่าจะอร่อยแหละหนึ่งหนึ่ง
โคก
จุ่มเข้าไป
มันบ่ได้เหรอ กาแฟดำ จิ้ม เหยียบ
1กับ6
น้ำเฉาก๊วย
แหม่งเอ่ย ไม่แน่พอกระเดือกได้
ขอหนึ่งอ่ะขอหนึ่ง
ชอบโค้ยมันพูดแม่ไปไป
ล็อกบอกไม่แย่แต่ไม่ดี ออกทุกเบอร์ยกเว้นจิ๊กโชว์ แม่งเลย